สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูแพรวนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็นค่ะ วันนี้นะคะครูแพรวก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้นะคะ เด็กดีโตไปไม่โกงค่ะ หน่วยการเรียนรู้ย่อย ความซื่อสัตย์นะคะ ค่ะเด็กๆคะรู้ไหมคะว่าความซื่อสัตย์มีอะไรบ้างค่ะ อ่าเดี๋ยวครูแพรวจะพาไปชมนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สำหรับวันที่หนึ่งเราจะเรียนรู้เรื่องความซื่อสัตย์ เด็กๆทุกคนจะต้องซื่อสัตย์สุจริต พูดความจริง ไม่พูดโกหก ไม่ขโมยสิ่งของ และไม่นำสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ความซื่อสัตย์ไปแล้วนะคะเด็กๆต้องไม่พูดโกหกนะคะแล้วต้องพูดความจริงแล้วก็ไม่นำของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะไม่ได้นะคะเป็นคนไม่ดีนะคะเราต้องมีความซื่อสัตย์ในตัวเองนะคะ คุณหนูขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วคลิปหน้าเจออะไร เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาพบกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะก่อนเด็กๆจะไปทำใบงานนะคะคุณหนูก็จะมาสอนวิธีการจับสีให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะเด็กๆเตรียมสีขึ้นมาเลยค่ะ ชูมือขึ้นค่ะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี อีกรอบนะคะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี เด็กๆจับสีให้แน่นๆนะคะผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆจับมือได้นะคะ เรามาดูใบงานกันเลยค่ะ ใบงานเขาบอกว่า ให้เด็กๆจุดสีตกแต่งภาพให้สวยงามค่ะเด็กๆเห็นไหมคะรูปสามเหลี่ยมรูปวงกลม แล้วก็รูปสี่เหลี่ยม ให้เด็กๆจุดสี ให้ครบทุกอันนะคะ อ่ามาดู ใบงานที่สำเร็จกันเลยค่ะ นี่คือใบงานที่สำเร็จแล้วนะคะสวยไหมคะเด็กๆสวยมากเลยค่ะ คุณหนูก็จะมีสามเคล็ดลับให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือค่ะถ้าเด็กๆจำสามเคล็ดลับนี้ได้เด็กๆก็จะห่างไกลจากโรคภัยนะคะวันนี้คุณหนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย